บทเพลงที่เกี่ยวกับทหารหาญ
เพลงราตรี ฟังหวีดวิวหรือดี
โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนนะ
บอกน้องจะไปชายแดนจำจำแล้วก็แดนอย่างน้อยสองปีกลับมาจำได้แค่นี้
ใช่ใช่
ไอแอลยอดรัก
โบกมือย่อยย่อยบอกน้อยจะไปชายแดนจำห่างร้างไกล
ตู่
โอ้คุณลุงตู่
ท่านองคมนตรีนะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหลายๆคนคิดถึงท่านเลย
ครับ จริงๆผมคิดถึงมาก
และบทเพลงนี้เนี่ยเป็นบทเพลงที่ฟังทีไรก็นึกถึงท่านอ่ะ
ครับ ครับ
คนดีไม่มีวันตาย
โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย
พบกับรายการวัยรุ่น เก้าสิบ ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีห้ามพลาดนะครับวัยรุ่น